Hello, welcome to Stitch All Languages นะเรียนรู้ภาษาอังกฤษพิสดารกับครูต้องการทางเพจ Learning Lit with Sitthichai นะอ่า and we have the quiz of the day again. So let's go to the quiz. Yay. Okay, so the quiz of the day today is on the sixth October two thousand twenty-two. Learning English with Sitthichai is about the grammar. Uh, it's a grammar quiz. The sentence is, the number of people at the concert much higher than anyone had anticipated. In this case, you don't worry about the word you don't know นะในกรณีนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปรู้คำศัพท์ที่เราไม่ต้องรู้ก็ได้นะ เวลาชอบชอบทำข้อสอบ grammar เพราะว่าเนี่ยไม่ต้องรู้แต่รู้กฎ <laughs> นะไม่ต้องรู้คำศัพท์เลยนะ ง่ายมากอ่ะโอเค uh, if you want to know what does it mean นะอยากรู้ว่าจริง ๆ แล้วมันมีความหมายว่ายังไงนะก็อธิบายได้ The number of จำนวนของใครผู้คน at the concert ที่คอนเสิร์ตอาจจะเป็นคอนเสิร์ตป้าเบิร์ดก็ได้นะ much higher than อ่าสูงมากกว่า anyone had anticipated. Anticipate หมายถึงการคาดการไว้ predict นะการกล่าวไว้ล่วงหน้าก็คือการคาดการณ์นะ ทีนี้เวลามันมีกรณีสองกรณีเนาะ when you are going to choose it อันที่หนึ่งคือถ้าอันเนี้ยมันเป็นเอกพจน์ ข้อ A ต้องถูก ถูกไหมแต่ถ้ามันเป็นพหูพจน์มันได้ทั้ง were และ are นะบางคนก็จะไปตอบ were ด้วยเหตุผลที่ว่าตรงนี้มัน had anticipated เนี่ย มันเป็นอดีตไม่ใช่เหรอครู ใช่ไหมอ่าก็เลยตอบ were but the point is that the number of นะให้สังเกตข้างบนเขียนไว้ the number of and a number of สองอย่างนี้ต่างกันนะอ่า let's go to see this อันนี้ถ้าเป็น U C N หมายถึง uncountable noun ถ้า singular ก็ง่ายๆ มันจะมี a and one thing แค่นั้น แล้วกริยาตามมาต้องเป็น singular verb นะที่เติม s นะประธานเป็น singular กริยาตามมาให้เติม s es นะส่วน uncountable noun กับ plural noun เนี่ยมันได้ทั้งคู่เนาะมันเป็น some ได้ทั้งคู่นะแต่ทีนี้มันจะมีข้อแตกต่างกันนิดหน่อย นั่นก็คือเวลาเราใช้ great a great deal a large deal หรือ a, a great amount of พวกเนี้ยมันจะตามด้วยนับไม่ได้ โอเค แต่ในขณะที่ a number of a number of มากมายใช้กับนับได้พหูพจน์ <laughs> โอเคนะ a number of มากมายใช้กับนับได้พหูพจน์นะแล้วก็อาจจะเป็น several several things อ่าหรือ many เนี่ยเราชินชินอยู่กับคำนี้ การใช้ much กับ many เนาะมันใช้แยกกัน แต่ a lot of ใช้ได้ทั้งคู่นะ โอเค So in this case you might answer อ่ะทีนี้บางคนอาจจะงงอยู่กฎง่ายๆคืออ่ากฎง่ายๆคือ the number of x เวลาแบบเนี้ยมันคือตัวเนี้ย the number มันไปขยาย อันนี้ที่ใส่วงเล็บไว้ โอเคไหมดังนั้นประธานมันคือตัวนี้ number เนี่ยมันเป็นนามเอกพจน์ โอเคไหมดังนั้นกริยามันก็เลยต้องเป็น is ในขณะที่ a number of มันขยายทั้งก้อนเลย ขยายตัวเนี้ยนะมันแปลว่ามากมายใช่อ่ามากมายงั้นก็เลยต้องเป็นพหูพจน์นะโอเคอ่า so in this case you are going to answer what answer? Yes, that's right, you are right. It's A, was. Okay, congratulations for the person who got it. Okay, so today I think you can learn more about English, and let's see and let's go to uh, practice your English every day by City Shade. Okay, I try to do it more frequently นะพยายามที่จะทำมันบ่อยขึ้น Okay, let's go. Bye bye. See you.